เรื่องราวทั้งหมดเป็นประสบการณ์ตรงจากเพื่อนที่ได้พบได้เจอมาด้วยตนเอง แล้วนำมาเล่าให้ฟัง ย้อนหลังไปเป็นเวลาสิบปีที่แล้วสมัยที่เบิร์ตเพิ่งอายุได้สิบแปดปี ตอนนั้นเบิร์ตยังเรียนกศน.เทียบม.ปลายอยู่แถวปากคลองตลาด ช่วงที่เรียนเข้าสู่ปีสุดท้าย เบิร์ตนั้นมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งชื่อเอ็ม และเอ็มก็มีแฟนชื่อบี เอ็มและบีทั้งคู่เป็นแฟนกัน บ้านของเอ็มนั้นจะอยู่แถวถนนบรมราชชนนีแถวแถวปิ่นเกล้า ส่วนบ้านของบีนั้นอยู่แถวสาทรซอยเซนหลุย ช่วงนั้นเอ็มตั้งท้องได้ห้าเดือน โดยปกติแล้วทั้งสองคนก็จะไปไปมามาระหว่างสาทรและปิ่นเกล้าอยู่เสมอ โดยอาศัยนั่งรถแท็กซี่เอา และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องสุดหลอนครั้งนี้ ทั้งคู่นั้นจะต้องจำจนวันตาย วันที่เกิดเหตุนั้นเป็นช่วงเวลาประมาณสักตีสองได้ เอ็มอยู่สาทร บ้านบีมีธุระด่วนต้องกลับไปที่บ้านที่ปิ่นเกล้า วัดจากระยะทางจริงๆมันก็ไกลพอสมควร ทั้งคู่เลยเดินออกมาจากบ้าน ซึ่งบ้านอยู่ติดถนนในซอย และเวลาแบบนี้ในสมัยนั้นช่วงเวลาตีสองหาเรียกแท็กซี่ยากมากๆ ยิ่งอยู่ในซอยด้วยแล้ว ทั้งคู่นั้นรอประมาณสักสิบถึงยี่สิบนาทีได้ ก็มีแท็กซี่คันหนึ่งวิ่งผ่านมาทั้งคู่ก็โบกเรียกรถแท็กซี่สภาพภายนอกของรถคันนั้น ก็ดูปกติดีสะอาดสะอ้านเป็นปกติทั่วไป แต่พอแท็กซี่จอดทั้งสองก็ขึ้นไปนั่งที่เบาะด้านหลังด้วยกันทั้งคู่ แล้วก็บอกจุดหมายปลายทางให้คนขับนั้นทราบ พี่คนขับแท็กซี่ก็พยักหน้าตอบ แล้วก็เริ่มออกรถทุกอย่างเป็นไปตามปกติ ภายในรถก็ปกติ มองไปที่พี่คนขับ ก็เห็นเป็นคนขับตัวใหญ่ๆ รูปร่างคล้ำดำ ทุกอย่างดูเข้าที่เข้าทาง แต่พอรถเริ่มขึ้นสะพานสาทรมุ่งหน้าสู่วงเวียนใหญ่ ต่างคนก็ต่างเงียบ เนื่องจากง่วงด้วยกันทั้งคู่ แถมเป็นเวลาดึกมากแล้ว พอช่วงที่รถแท็กซี่ลงจากสะพานสาทร ก็เริ่มที่จะได้กลิ่น กลิ่นนั้นค่อยๆเหม็นขึ้นเหม็นขึ้นจนผิดสังเกต บีและเอ็มก็เริ่มที่จะมองหน้ากัน ตัวของบีนั้นรู้ว่า กลิ่นแบบนี้คือกลิ่นอะไร เพราะว่าบีก็เคยเข้าร่วมเป็นเจ้าหน้าที่อาสาในมูลนิธิ แห่งหนึ่ง บีนั้นอายุมากกว่าเอ็ม ส่วนเอ็มก็เริ่มจะกอดแล้ว ก็วิตกกังวลเนื่องจากตัวเองกำลังท้องอยู่ บีก็เลยโอบกอด เอ็มเอาไว้ พอรถขับเข้าวงเวียนใหญ่ กลิ่นนั้นก็ แรงขึ้น แรงจนเอ็มเกือบจะทนไม่ไหว อยากจะอาเจียนออกมาทั้งเรื่องที่ไม่เคยแพ้ท้อง ถึงกับต้องเอาผ้าเช็ดหน้าออกมาปิดจมูก บีก็เลยถามคนขับรถว่า พี่ครับ พี่ได้กลิ่นอะไรไหม คนขับรถนั้นไม่ตอบ นิ่งเงียบ แล้วก็ขับรถเพียงอย่างเดียว บีก็เลยเงียบต่อไป รถแท็กซี่นั้นเคลื่อนไปทางสี่แยกบ้านแขก เลี้ยวเข้าถนนเจริญผ่าน เพื่อมุ่งหน้าออกปิ่นเกล้า จู่ๆบีและเอ็ม ก็ได้ยินเสียงนอกรถดังเหมือนกับว่า มีอะไรสักอย่างกำลังกระแทก ประตูรถอยู่ เสียงดังกึก กึก ที่ว่านั้นกำลังกระแทกประตู ด้านหลังที่คนทั้งสองกำลังนั่งอยู่ บีและเอ็มต่างมองกันด้วยความสงสัย ก็เลยถามคนขับแท็กซี่อีกครั้งว่าพี่ครับ เสียงอะไรครับ ดังเหมือนกับมีอะไรกำลังฟาดประตูด้านหลังรถอยู่ พี่คนขับแท็กซี่นั้น ก็ไม่ตอบเหมือนเดิม ขับรถเพียงอย่างเดียว รถนั้นมุ่งหน้าไปถึงสาม แยกโพสามต้น เอ็มก็เลยบอกกับบีว่าลงเถอะ ไม่ไหวแล้วกำลังจะเป็นลม บีก็กระซิบข้างหูว่า อดทนหน่อย อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้ว มันดึกมากแล้ว ตอนนี้หารถยาก เอ็มก็เลยต้องอดทนต่อไป รถนั้นเคลื่อนตัวไปเรื่อยๆ ประตูรถจากที่ปกติดีๆ ก็เกิดไม่ปกติ ประตูรถทั้งสองด้านนั้น ตอนนี้เหมือนว่าปิดไม่สนิท มันดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก คราวนี้ทั้งสองคนก็กอดกันแน่น จับมือกันไว้ ว่าต้องรอด ต้องรอด มืออีก มือของทั้งสองก็จับท้องของเอ็ม เอาไว้ เนื่องจากเป็นห่วงเด็ก และคราวนี้บีกำลังจะอ้าปาก ถามพี่คนขับก็ถึงกับอึ้ง เมื่อมองไปที่คนขับรถ จากตอนแรกก็เป็นคนปกติดี เห็นเป็นผู้ชายธรรมดา แต่ว่าตอนนี้ ดูเหมือนไม่ใช่คนแล้ว หน้าตาที่มองจากด้านข้าง เนื่องจากบีนั้นนั่งทางซ้ายมือด้านหลัง จะมองเห็น หน้าคนขับตลอด จากหน้าตาที่มองจากด้านข้างนั้น มันบวมแล้วก็ช้ำ แขนก็ช้ำ ตาข้างซ้ายของพี่คนขับนั้น ก็เป็นสีแดงละเลื่อ ส่วนกลิ่นไม่พึงประสงค์ที่ว่า ก็ยิ่งโชยตลบอบอวนหนักยิ่งกว่าเดิม บีนั้นถึงกับจะกั้นไม่อยู่แต่ก็รู้ตัวว่ากำลังโดนอะไรอยู่ บีข่มใจ ตัดใจถามช้าๆสั้นๆดีๆว่าพี่ครับ ประตูปิดไม่สนิทหรือเปล่าครับ ประตูรถเหมือน จะหลุดนะพี่ คนขับไม่ตอบเหมือนเดิม ยังคงมุ่งหน้าขับต่อไป ส่วนเอ็มนั้นเริ่มที่จะร้องไห้เงียบๆรถแท็กซี่ยังคงเคลื่อนตัวไปข้างหน้า จนถึงเส้นปิ่นเกล้าเลี้ยวซ้ายเมื่อผ่านแยกปิ่นเกล้า ให้เสียงที่ดังกึกๆอยู่นั้นก็ยิ่งดังถี่ขึ้น เพราะว่ารถนั้นเริ่มขับเร็วขึ้น บีมองออกไปนอกตัวรถ ถึงกับนั่งตัวแข็งเนื่องจาก เห็นที่มาของเสียงที่กำลังฟาดรถอยู่มันเป็นเชือกเส้น รถก็ขับขึ้นสะพานข้ามแยกปิ่นเกล้าต่อไป คราวนี้รถก็เกิดเสียงดังกึกๆอาการนั้น เหมือนกับล้อรถไม่ดีอาจจะยางแบนแต่เชือกก็ยังคงฟาดเอาฟาดเอากลิ่นในรถก็สุดแสนจะเหม็น จนคนทั้งคู่รู้สึกแสบตา บีนั้นตัดสินใจถามคนขับรถอีกครั้งด้วยความที่ เริ่มโมโหพี่รถพี่เป็นปกติหรือเปล่า แล้วพี่เป็นอะไรครับไม่ยอมตอบผมกับเมียใจคอไม่ดีพูดหน่อยได้ไหมครับ บีพูดจบทุกอย่างก็คงเหมือนเดิมพี่คนขับนั่งเงียบขับอย่างเดียวจนกระทั่งรถถึงที่หมายกำลังจะเลี้ยวเข้าในไปในซอย ซอยนั้นเป็นซอยตัน พอรถเลี้ยวปุ๊บบีก็บอกให้คนขับนั้นจอดเนื่องจากถึงที่แล้ว เดี๋ยวจะเดินเข้าไปในซอยบ้านเองพอพี่คนขับจอด บีก็ควักเงินจ่ายให้ โดยที่คนขับรถนั้นมีเงินทอนกลับมาเป็นเหรียญบาททั้งหมดสิบเอ็ดบาท แต่ว่าบีนั้นไม่ได้สนใจเงินทอน ก็รับรับมามือของบีสัมผัสกับมือของคนขับ บีนั้นไม่ได้มองหน้าคนขับอีกเลย ก่อนจะรับเงินทอนแต่รู้สึกว่ามือของคนขับนั้นเย็นมาก พอเสร็จจากการทอนเงินก็รีบออกจากรถแล้วเรื่องราวทุกอย่างก็ มาถูกเฉลยเอาตอนนี้ ตอนที่ประตูรถนั้นถูกเปิดออกไปสุด ไอ้เชือกสีขาวๆ เชือกนั้นมันมีเส้นใหญ่ๆ บางเส้นพันไว้บางเส้นก็ร่วงลงพื้นประตูนั้นก็เปิดได้ไม่กว้างแต่ก็พอ ออกได้ บี และ เอ็ม ออกมาจากรถได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ปิดประตูทันทีที่ทั้งคู่ปิดประตูทั้งสองก็แทบล้มทั้งยืนช็อกสติแทบแตกก้าวขาไม่ออก ได้แต่ยืนกอดกันแน่นขนหัวลุกด้วยกันทั้งคู่ เอ็มนั้นถึงกับกรีดเสียงดังลั่นซอยภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้า ก็คือสภาพรถแท็กซี่ ไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นตอนแรก ที่มาครั้งแรกสภาพรถ ในตอนนี้ ดูทรุดโทรมแย่มาก เก่ามาก ล้อทั้งสี่แบน สีรถลอกยับเยิน ทะเบียนรถไม่มี แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ทั้งคู่นั้นช็อกมากที่สุดก็คือ บนหลังคารถมีพวงหรีดวางอยู่ ท้ายกระโปรงหลังประดับด้วยดอกไม้จันทน์กระดาษ หน้ารถก็มีพวงหรีดเล็กๆวางรายล้อม พร้อมกับดอกไม้จันทน์กระดาษสำหรับเอาไว้โยนเข้าเตาเผาในเมรุ ส่วนเชือก สีขาวๆที่ตีตัวรถมาตลอดทาง ก็คือสายสิญจน์เส้นใหญ่ๆ หลายเส้นถูกพันเอาไว้รอบคัน รวมกับกลิ่นศพที่คละคลุ้งไปทั่ว <coughs> บริเวณ รถแท็กซี่คันนั้นก็ขับตรงเข้าไปในซอย ไปในซอยเพื่อที่จะขับรถออกมา คราวนี้ทั้งเอ็มและบี ก็ยืนตรงตัวแข็งอยู่ที่เดิมเนื่องจากก้าวขาไม่ออก กอดกันแน่น เอ็มนั้นร้องไห้จะเป็นลม ทั้งสองต้องยืนลุ้นอีกรอบ ตอนที่รถนั้นขับออกมา รถผ่านพวกเขาไปอย่างช้าๆ บีมองเข้าไปที่นั่งคนขับก็ต้องช็อก
ภาพที่ปรากฏต่อหน้าต่อตาทั้งสุดสยองจนมิอาจลืมไปได้ สภาพหน้าตาตอนนี้ของคนขับแท็กซี่ไม่เหมือนก่อนขึ้นรถ เป็นภาพที่มองเห็นแล้ว
เป็นศพที่กำลังลืมตา ตาแดงมาก ปากช้ำ ตัวช้ำทั้งหมด รถค่อยๆแล่นผ่านออกไปจากซอย ทั้งคู่ยืนควบคุมสติอยู่ แล้วบีก็บอกกับเอ็มว่า เดินเดินก้าวขาค่อยๆค่อยๆก้าว หายใจลึกๆ ไม่วิ่งนะ จนทั้งคู่ กลับไปถึงบ้าน เอ็มนั้นพอเห็นหน้าพ่อก็ได้แต่ร้องไห้ ทั้งคู่มีหน้าตาที่ขาวซีด เหงื่อแตกโซมกาย พ่อและคนในบ้านของเอ็มก็ได้แต่ถามว่าทำอะไรมา แต่ว่าทั้งคู่ขอเล่าเรื่องทั้งหมดในตอนเช้า หลังจากนั้นทั้งคู่ก็รีบ ไปวัดทำบุญในตอนเช้าวันถัดมา แล้วก็ได้เอาเงินทอนที่เป็นเหรียญบาททั้งหมดสิบเอ็ดเหรียญทำบุญที่วัดทั้งหมด บีนั้นเป็นไข้จับไข้ไม่สบายไปสองวัน หลังจากนั้นมาทั้งบีและเอ็ม ก็ไม่กล้าที่จะอาศัยรถแท็กซี่ในตอนกลางคืนนั้นอีกต่อไป เรื่องเล่าก็จบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อรับฟังเรื่องดีๆในตอนต่อไปวันนี้สวัสดีครับ